สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะครูกันก็ไปดูที่มานะคะ พอดีมี เจ้าของที่นำเสนอที่โซนนี้แหละค่ะโซนแถวตำบลพระวชัยอำเภออู่ทองจังหวัดสุพรรณบุรี ก็พอดีผ่านไร่ของเพื่อนนะคะ ก็เลยเข้าไปดูว่าโอ้โหทำไม เขาสามารถที่จะไม่ต้องไปหารายได้จากที่อื่นเลย ก็มีพื้นที่อยู่ก็ปลูก พืช เขาเรียกว่าสวนผสมนะคะ ก็มีทั้งกล้วยน้ำว้ากล้วยไข่กล้วยหอมนะคะ แล้วก็ ปลูกหญ้าเป็นหญ้าเนเปียนะคะ แล้วก็วางระบบสายน้ำหยดไว้ใหม่ ก็มีผลไม้มีละมุดนะคะ แล้วก็มะยงชิดมะม่วง ในพื้นที่เลยก็พอดีว่าเข้าไปดูก็เลยเข้าไปถ่ายมาให้กับทุกท่านได้ชมกัน เวลา ลูกค้ามาซื้อที่ดินโซนนี้ของพลอยคีรีที่ดินสวยวิวเขานะคะ ก็จะได้รู้ว่าที่นี่ดินดำน้ำดีถึงแม้ว่าจะใกล้ภูเขาไม่ได้เป็นดินที่เป็นหินก้อนใหญ่ ๆ นะคะ สามารถปลูกพืชได้ทุกชนิดเป็นผลไม้หรือจะเป็นหญ้าเนเปียเอาไว้ทำอะไรเอาไว้ตัดแล้วก็คือบดนะคะ เพื่อโม่เพื่อที่จะให้สัตว์เลี้ยงเอาไปขายได้นะคะ ขายให้กับสัตว์เลี้ยงกลุ่มที่เลี้ยงวัว เพราะว่าโซนนี้ก็มีการเลี้ยงวัวด้วยนะคะ เป็นวัว ที่เลือดร้อยหรือวัวที่ใช้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์นะคะ มาดูในส่วนของกล้วยกันนะคะ กล้วยเนี่ย ก็มีเขาเรียกว่าปลูกให้กับ เป็นบริษัทหรือว่าเป็นที่ที่เจ้าของเขาเจ้าของกล้วยเนี่ยที่เขามารับกล้วยเป็นประจำเนี่ยค่ะ
ที่ไหน
เขาก็จะเอาพันธุ์มาให้นะคะ แล้วก็ให้ปลูกให้เขาเขาก็จะมาตัดนะคะ ใน1เดือนเนี่ยตัด2ครั้งค่ะ ก็ได้ถามกับเจ้าของไร่เขานะคะ เขาบอกว่าตัดต่อครั้งก็ได้ประมาณ1ตันถึง1ตันครึ่งค่ะ แล้วรู้ไหมว่าใน1ตันเนี่ยราคาเท่าไหร่ แต่ว่าก็ไม่เสมอไปนะคะ ก็ดูช่วงของราคาที่เขาให้เราด้วย แล้วก็หวีเล็กหวีใหญ่เขาบอกว่า ก็ตันหนึ่งก็ได้อยู่ กิโลเป็นกิโลกิโลละ7บาทถึง13บาท เท่ากับตันหนึ่งก็คือ 7,000 ถึง 13,000 นะ ถือว่าโอเคตัดต่อครั้งก็ได้ประมาณ1ตันถึง1ตันครึ่งค่ะ ปลูกกล้วยต้องดูแลยังไงก็แค่ตัดแต่งใบมันไว้แล้วก็ให้น้ำเขานะคะ
หรือว่าแล้วแต่เขานัดมา
เนี่ยกล้วยเขาก็จะออกตลอดเลยแบบนี้เลยนะคะ
เดือนหนึ่งได้2ครั้ง ครั้งหนึ่งก็ประมาณตันครึ่ง
ตอนนี้มันไม่ได้หรอกพี่500 กิโลมั้ง
เพราะว่ามันเริ่มเก่าแล้ว
ไม่ใช่หรอกมันยังไม่ถึงมันยังไม่ออก มันบางทีแถวเนี้ยออกมันก็ล้ม
ใครเห็นอะไรบ้างไหม มาช่วยดูว่านี่คือนกอะไร ทำไมมันเหมือนขยะขนาดนั้น มันฟักไข่หรือมันทำอะไรวะ นกอะไรเนี่ย เนี่ย ว้าว อยู่กับกอกล้วย เอาให้ดูอีกทีนึง นั่น